ได้แล้ว ได้จริง ว้าว ทุกคนสวัสดีค่ะ เย้ อันนี้หนูกดมาลองเล่นมากๆ ตายจริงสภาพเพิ่งตื่นสุดๆ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ เฮโย ได้แล้วนะทุกคน เย้ ระบบกลับมาไลฟ์ได้แล้ว วู้ฮู้ สวัสดีฮะ ขออภัย อันนี้คือ กดลองเฉยๆ เพราะว่ามันไม่ได้ติดกันมา 3 วันใช่ไหม หนูก็เลยกดลองเฉยๆ ไม่คิดว่าจะไลฟ์ได้ <laughs> เลยสภาพเพิ่งตื่นสุดๆเลย ขอบคุณค่ะ ส่งของขวัญมา ฮัลโหล ไลฟ์ได้แล้ว เย่เย่คิดถึง ขอบคุณนะครับ ปัปเปอร์มาด้วย ขอบคุณฮะ กดลองก็เลยโผล่มาเลย เดี๋ยวจะไปอาบน้ำทานข้าวนะคะ ขอบคุณค่ะ กดก่อนนะคะทุกคน กดก่อนเช่นกันค่ะ เย่ ระบบกลับมาปกติแล้ว เจอ กลับมาอยู่บ้านแล้วค่ะ หมดช่วงเดินสายยาวๆแหละ ก็เลยกลับมาที่บ้านก่อน รักพี่เชอนะ ขอบคุณครับ ให้ขอบคุณค่ะ ว้าว อะไรอะ เป็นแบรนด์เชียว ไม่เคยเห็นขออภัยค่ะ นี่ค่ะ เอ๊ะ มาให้เห็นหน้า ก็กลับมา สแตนบายที่บ้านค่ะ แต่ว่าก็คงมีต้องไปทำงานอยู่บ้างอะไรเงี้ย มันจะละแสง คิดถึงจังเลย ขอบคุณครับ นี่ ตอนนี้ถ้า ก็ไม่มีอะไรกลับมาอยู่บ้าน ก็ตอนแรกจริงๆคือเหมือนกับ2วันที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์หนูมีเวลาไง หนูก็เลยว่าจะมาไลฟ์คุยกับทุกคนอะไรเงี้ย แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ก็คือเกิดเหตุขัดข้องเล็กน้อย ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ ตบมือ ตบมือให้ทางแอปนะคะ เพลงเสียงดังไปหรือไม่ ปรับเสียงให้ก่อน ปึ๊บ เปิดเบาๆ นี่ขอบคุณนะคะ ค่ะ แวะมาแวบหนึ่งก่อนละกัน แสงคือแบบใช่ หนูก็งงเหมือนกันว่าเป็นแสงเป็นไง <laughs> เราทำอย่างไรได้บ้าง ปิดสิ ฮึบ ดีขึ้นไหม นี่จริงๆเหมือนชุดนี้จะเป็นชุดนอนที่แฟนคลับส่งมามั้งคะ เหม่งเรืองแสงใช่ เอามาปิด ก็กลับมาจัดของที่บ้านเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอาน้องไฟกลับมานะคะ รักและเป็นกำลังใจให้เสมอขอบคุณค่ะ Love you too มา ไม่ได้เอาตัวไฟกลับมาแล้วก็ใช้ไฟเดิมไปก่อนนะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ น้องๆแกงใช่ค่ะ เด็กน้อยแกงเรานะคะ ก็ไม่คิดว่าน้องจะมีรูปเก่าขนาดนั้น เพราะเชื่อไม่มี <laughs> ชาไปหามาจากไหนยังไม่รู้เลยนะคะ ส่งกำลัง ส่งรักและกำลังใจไปหานะ ขอบคุณค่ะ ส่งกลับไปให้เช่นกันนะคะ กอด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  ฉันเหงา น่าจะเหงาแล้วค่ะ ว่าง เหมือนจะว่าง แต่ตลกดี ที่บ้านเหมือนจะชอบมากๆเลย ขอบคุณค่ะ กินเลย อันนี้คือเราทดลองไลฟ์ แต่ก็คือแบบว่า น่าสดมากๆ รักนะเจ้าเหมียว ขอบคุณครับ รักเช่นกันครับ วันที่ 15 นี้อย่าลืมชมนะคะ พรุ่งนี้แล้ว ตอนเที่ยง ปล่อยพร้อมกันเลย 4 เพลง ไปดูกันได้นะคะ รักอยู่กับหนูเสมอกอดกอดขอบคุณค่ะ กอดกันเป็นกันก่อน หนูได้ไอเดียเสื้อวันเกิดปีหน้าแล้ว กำลังจะหาเวลา โอ้ ใช่ งั้นทำวันนี้ดีกว่า เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ วันนี้ทำอะไรดี กำลังนั่งคิดอยู่ ยิ้มเยอะๆนะเต้าเหมียว ขอบคุณค่ะ ได้ไอเดียแล้ว แมวแมวส่งกอดก้อนใหญ่ไปให้ ขอบคุณค่ะ เยอะๆๆๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันนะฮะ อ๋อ ถ้ามีพรุ่งนี้มีลงใช่ไหม เราก็จะมีรูปลงอีกเซตหนึ่ง <laughs> ตอนนี้รูปเริ่มหมดแล้วทุกคน แล้วแบบ อ๋อ แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าทำมาถ่ายยังไงดี แสงมันเจิดจ้าจังเลย เอาบังให้ นี่กอดไปด้วยกันทั้งเชียร์และเหล่าแมวขอบคุณครับไปกันนะครับ ใครเกิดเดือนนี้ก็ Happy Birthday นะคะ มีคนพิมพ์มา ตอนนี้ถ้าเกิดเรื่องที่เกิดขึ้นก็กำลังรอตรวจสอบข้อมูลกันอยู่นะคะ ทาง Official รับทราบแล้ว แล้วก็ ครูปิ่มก็โทรมาเช็คว่าเป็น <laughs> เกิดอะไรขึ้นแบบว่า แต่ว่าวันนั้นก็คือ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ นานมากนะอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกัน ก็กำลัง ดูให้กันอยู่นะคะ ทางทีมงานทางบริษัทก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ตามนั้น มีความเป็นห่วงเยอะเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รักนะกอดบลูทูธกอดกอด ฮะ meeting you online มีมาแล้วเหรอคะ <laughs> หนูยังไม่เห็นตารางเลยเลย Yeah ค่ะ นี่พยายามปิดแสงอยู่ เดี๋ยวหน้าสว่างเกินไป เดี๋ยวจะไปกินข้าวนะคะทานข้าวกันให้อร่อยจะคอยเป็นกำลังใจให้พี่เชอนะคะขอบคุณค่ะ Always be by my side. Thank you. ค่ะ Always be side พี่เชอนะกอดกอดรักมากเปิดขอบคุณครับ ดีอะดีอะดีอะ เจอคนดีอะมากๆกอดเป็นแมวก้อนๆใช่ค่ะกอดเป็นแมวก้อนๆต่อไป ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ เป็นกอดกอดเป็นก้อนแมว แป้ไปกินข้าวหนู <laughs> หนูไม่คิดว่า <laughs> จะไลฟ์ได้ เดี๋ยวค่อยแวะมาอีกที เดี๋ยววันนี้หาเวลาแวะมานะคะ ขออนุญาตไป เตรียมตัวก่อน อันนี้ตลกมากเลยอะ ก็คือแบบว่ากดลองเฉยๆ เดี๋ยวเย็นๆแวะมาใหม่ละกันเนาะ เอ็นดูท่าบางแสงค่ะ ทานข้าวให้อร่อยนะคะ ใครพักเที่ยงอยู่ก็ทานข้าวพักให้เต็มที่งีบได้ก็ดีนะคะ วันนี้วันจันทร์แล้ว เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ไฟติ้ง สู้ๆ ทางนี้ก็เดี๋ยวจะ ไปกินข้าวอาบน้ำ <laughs> บางแสงต่อไป กินข้าวอาบน้ำแล้วเดี๋ยว ออกแบบขายเสื้อดีค่ะ เสื้อผ่านมาเรื่องต่างๆด้วยกันทุกเรื่องเลยนะทะเลขอบคุณค่ะ ชี้วันนี้ได้แล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ค่ะ เจอกัน ทานข้าวให้อร่อยนะครับ เจีย ขอบคุณนะครับ